อุ้ยโอ้โห ขาดเลยแสดงว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลยนะ
ห่วงเดียวเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับพี่มันมันมันขายเป็นอย่างนี้ก็ได้ เจ็ด นี่มาเช่าที่ปทุมธานีครับนอกสถานที่นี่เป็นพาพื้นที่พี่เขานะครับอ๋อมันมีบินบนผมขออนุญาตแกะออกจากตลับหน่อยนะพี่จะเรียกผมนึกว่าตลับน่าจะทักแปดเก้ากรัมดูแล้วไม่น่าถึงนะอุ้ยโอ้โห ขาดเลยแสดงว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลยนะ
ผมเอาห่วงใหม่ให้
แบบนึงนะมันมันขาดคามือเลย อ๋อเป็น ซี แซด
ห่วงเดียวเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับพี่มันขายเป็นอย่างนี้ก็ได้ อ๋อเป็นตลับเพชรไม่แท้นะอ๋อตลับพี่ทำเองใช่ไหมที่แรกผมดูว่าเป็นเพชรแท้อืมแต่พระน่ารักดีครับอันนี้เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะครับเนื้อใบลานพระแท้นะแต่พอพี่เขาจะมีสองสามจุดมีกระเทาะ แล้วก็พ่อกลวย ห้าหมื่นห้าไม่แพงหรอกพี่พี่ได้ติดหลังยันไปไหมขอดูชมฟรีได้ไหมพี่ว่ามันสวยขนาดไหน
หลัง
หนุมานอะ
อนุบาลไปแล้วครับ
อ๋อเขาไม่ขายแล้วนะอันนี้เป็นเต่าไตรมาสนะ นึกว่าตลับเนี่ยเป็นตลับเพชร
มี มีหลวงพ่อเกษม
เล่นถนัดเลยมาเลยพี่มาเลยพี่เอามาเลยพ่อเกษมเป็นเต่านะครับแล้วก็เหรียญปู่หลิวนวะ ทองพี่ว่ากี่กรัม
ไม่แน่ใจถ้าเลี่ยมเนี่ยน่าจะแพงแต่ถ้าขายน่าจะถูกเลย
เลี่ยมใหม่อะแพงพี่
ใช่
เสียดายพระมันช้ำไม่หน่อยแต่เหมือนเขาเก็บไม่ดีครับหมื่นแปดได้ไหมหมื่นแปดได้ไหมหมื่นแปดได้ไหม
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวผมขอแกะดูหน่อยนะอันนี้เป็นเหรียญระฆังพ่อเกษมปีหนึ่งหกหรือต้องแกะดูตัวตัดเอาพระเขาใช้หน่อยแต่ถ้าพระสวยๆเนี่ยพระเปล่าๆเล่นเป็นหมื่นนะครับนี่เป็นเหรียญระฆังหนึ่งหกอันนี้พระอาจจะไม่มีราคาพี่แต่ทองน่าน่าน่าจะแพงถ้าไม่มีย่ามเล่นเป็นหมื่นอันนี้พี่เก็บไปก่อนก็ได้หรือจะขายทองก็ได้แล้วแต่พี่เอาที่พี่ถนัดผมแกะพ่อกลวยก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องแกะดูตัวตัดแต่โอกาสเนี่ยดูจากรูปเนี่ยแท้แล้วนะแปดสิบเก้าสิบเดี๋ยวแค่แกะดูให้ชัวร์อีกทีนะครับถ้าหลักๆมีไหมพี่อย่างอื่นพวกแบบปุทิมแบบหลักๆอย่างเงี้ยมาเนื้อเงินผมก็เช่านะลงยาเช่าหลายแสนนะแปดรอบอันนั้นถ้าเป็นเนื้อเงินหลักแสนองค์นี้เหมือนเขาไม่ได้เช่าใช่ไหมพี่
เอาผม น่าจะไม่ได้เช่าครับองค์นี้น่าจะ
ใช่ แล้วก็องค์หนุมานนะเช่ามา
อันนั้นอันนั้นเช่าใช่
ผมไม่เห็นตัวจริงไงจากรูปพี่มันก็เลยต้องแบบคำนวณราคาแต่ถ้าตัวจริงมันสวยสองแสนผมก็ซื้อพี่
อันนี้เป็นพระเปล่าแล้วผมเอาเลี่ยม
เอาไปเลี่ยมเองเลี่ยมไว้นานนะครับพี่
สี่ถึงห้าปีได้
นี่แกะดูตัวตัดแบบนึงนะ สนิมเขียวมันกินจนแทบไม่เห็นขอบตัด นี่ครับก็จบกับพี่เขาไปหนึ่งผลงานนะครับมีเหรียญหลังยันพ่อกลวยนะแต่นี้สนิมเขียวขึ้นหมดเลยนะถ้าสวยๆก็สี่ห้าหมื่นนะครับสวยจะจัดก็หกหมื่นถ้าสวยนะเหรียญเปล่าๆแล้วก็จะเป็นปิดตามหาเสน่ห์ใบลานนะครับองค์นี้พระเขาจะกระเทาะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นี่นะครับแล้วก็จะมีระฆังพ่อเกษมนะครับบล็อกธรรมดานะครับวันนี้จะเขียวๆหน่อยนะเป็นพี่ของพี่เป็นพระบ้านๆนะครับแล้วก็จะมีเต่าไตรมาสสององค์ครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเดิมๆนะครับเหรียญนักกล้ามปู่หลิวหนึ่งเหรียญก็เป็นคุดหลวงพ่อเส่งบางนานะครับอันนี้อันนี้ถือว่าพี่เขาเก็บดีมากนะอันนี้สวยนะนี่สวยสวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพระบูชาหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ร้อยแปดปีนะครับ ก็จบไปหนึ่งผลงานนะครับ ใครมีพระเครื่องนะครับ หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่ทิม หลวงพ่อแดง หลวงปู่ดูพ่อเกษมนะครับทักหาเพจบูรพานาคปก FC ได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่าถึงที่นะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ขอให้เป็นพระนิยมนะครับฝากติดตามเพจบูรพานาคปก FC ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะและเกจิยอดนิยมทั่วไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ